ตอนที่สอง ฝันที่เป็นจริง แพรพัชชาตัดใจจากความผิดหวังของฝัน เน็ตไอดอลคนงามเดินตามเพื่อนรักไปอย่างว่าง่าย ทำให้หลินมองอย่างเหยียดหยาม <laughs> ฟันก็ไม่แปรง กีก็ไม่ล้าง น้ำไม่อาบ มาสคาร่าเลอะเทอะ ตาเป็นแพนด้า ซกมกแบบนี้ กล้าฝันเพ้อจะฟันหมอเนาะ ฉันว่าแกไปปฏิวัติสาธารณสุขให้ตัวเองก่อนดีกว่าไหม เพื่อนแพร เออน่า เดี๋ยวกินเสร็จจัดการทีเดียวเลย หิวแล้วเนี่ย แพรพัชชาหน้ามึน ไม่สนใจ เดินไปนั่งที่โต๊ะอาหาร ปล่อยให้แขกผู้แสนดีบริการตัวเองและเธอ พอเล้งแซบเจ้าโปรด วางตรงหน้าก็ตาโต รีบตักชิ้นใหญ่ออกมาอย่างรวดเร็ว ทำให้หลินตาเขียวปัด แกจะไม่เกรงใจคนจ่ายตังค์ ฉันรักแกนะ เอ่ย แล้วแทะกระดูกเล้ง หลินยังคงหน้างอ แพรพัชชาเลยยิ้มง้องอน ถึงแกไม่ใช่ดารา แต่แกเป็นผู้จัดการ แม้ตอนนี้จะเหมือนผีจูออน แต่ตอนแกแต่งหน้าจะเป็นหมวยเล็ก เอ็กซ์ มาก แล้วยังไงก็ต้องออกกล้องบ่อยๆ เป็นภาพติดวิญญาณเวลาไปกับซุปตา เล้งชิ้นใหญ่ มันมีไขมันแทรกเยอะ เดี๋ยวจะทำให้แกอ้วนท้องป่อง เข้ากล้องแล้วตัวบวม คิดดูดีๆนะ เพื่อนหลิน สาวทรงหมาน้อยชิวาว่าอย่างแก ถ้าอ้วนเมื่อไหร่ จะกลายเป็นหมาปักทันทีเลยนะ ถ้าไม่ได้เพื่อนดีมีใจเสียสละแบบฉัน แกได้เป็นตุ่มต่อขาเดินไปไหนตอนไหนแล้ว อีแพร หลินถลึงตาด่าไม่ออก หยิบเล้งมาใช้ช้อนแกะแบบผู้ดี วันนี้ต้องทำงาน เดี๋ยวมือเหม็นจับหน้าดาราน้องๆซุปตาน่าจะเหม็นเอา ไม่อยากให้ข่าวออกไปเขียนว่าเด็กในสังกัดหน้าเหม็น ขณะกำลังปล้ำกับการแกะเล้งอยู่นั้น ก็ต้องตกใจเมื่อเพื่อนสาวร้องลั่น อ้ออู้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 หลิน หลิน ช่วยเพื่อนแพรด้วย หลินหน้าตื่นเห็นเพื่อนรักน้ำตาคลอ เล้งกระเด็นหลุดจากปาก มือกุมแก้มหน้าเหวอเหวอ ฟันหัก แพรพัชชาบ้วนฟันที่อมไว้ใส่มือ น้ำตาร่วงเผาะ <laughs> หลิน เพื่อนแพรกลายเป็นคนฟันหลอไปแล้วจริงๆใช่ไหม มันจบแล้ว ชาตินี้ ฉันคงอดมีผัว ถามเพื่อนน้ำเสียงสิ้นหวัง น้ำตานองหน้า หลินตาเหลือก ใจเย็นๆ แก ซีกไหน ลองยิ้มสิ ยิงฟันเยอะๆ หลินให้แพรพัชชายิงฟัน แล้วก็โล่งใจที่เพื่อนยิ้มเท่าไหร่ก็มองไม่เห็น ฉันจะเอามันกลับได้ยังไง มันอยู่กับฉันมาตั้งหลายปี ทำไมเราต้องพลาดจากกัน เพราะเล็งชิ้นนี้ด้วย แพรพัชชาเริ่มคร่ำครวญ ถ้าเป็นสถานการณ์ปกติ หลินคงสมน้ำหน้าให้กับความตะกะของเพื่อนไปแล้ว แต่นี่มันเรื่องใหญ่ แพรพัชชาสูญเสียฟัน และกำลังหวาดกลัวว่าจะหาผัวไม่ได้ เอากลับไปได้ยังไง เอากลับไปได้ยังไง เดี๋ยวก่อนนะแก ใจเย็นๆ เพื่อนแพร มันต้องมีทาง หลิน หันซ้ายหันขวา หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วจัดการถามพี่กู ขณะที่แพรพัชชาอาการหนัก ฟูมฟายร้องไห้กระจองงองแง เออ ใช้คำว่ากระจองงองแงถูกแล้ว เพราะมันร้องไห้เหมือนเด็ก และเป็นเด็กหลายคนมารวมตัวกันด้วย แถมฟังไปฟังมายังคล้ายๆคนบ้าพ่วงไปอีกอย่าง แก อีแพร เงียบ บอกเท่านั้นเพื่อนก็เงียบ เขาบอกว่า ฟันหักยังมีหวัง ให้แกใส่เข้าไปให้ตรงล็อกที่มันหลุดออกมา ตรงล็อกอะไร แล้วล็อกไหน แพรพัชชาทำท่าจะจับฟันขึ้นมา หยุด แกจับที่ฟัน อย่าจับตรงรากฟันเด็ดขาด หลินเสียงดังแล้วก้มลงอ่านข้อมูลใหม่ เขาบอกว่า ตรงรากฟันมีเนื้อเยื่อที่เป็นเซลล์ทำให้มันเชื่อมติดกับเซลล์รากฟันได้ ชื่อว่าอะไรนั้น ไว้แกใส่ฟันเข้าไปได้ก่อน แล้วค่อยกลับไปถามพี่กูเขาอีกทีนะ เอาเลย ใส่ฟันของแกกลับเข้าไป เพื่อนแพร คำพูดนั้นทำให้แพรพัชชามือสั่นระริก พยายามใส่ฟันเข้าไป แล้วก็พบว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย หญิงสาวส่ายหัวเบะปาก แล้วมองเพื่อนสายตาสิ้นหวัง หลิน ฉันทำไม่ได้ ทำไมเรื่องฟันมันยุ่งยากละเอียดอ่อนแบบนี้นะ โธ่ หมอคอปเตอร์ของเมีย พี่หมอ ช่างเก่งเหลือเกิน หยุด แกหยุดเพ้อเรื่องผู้ชายไปก่อนได้ไหม นางแพร ช่วยเอาเรื่องฟันของแกให้รอดก่อนนะ จับที่ฟันแล้วใส่ให้ตรงล็อกเร็วๆ ก็บอกว่าทำไม่ได้ หรือแกทำได้ งั้นมาใส่ให้ฉันทีสิ เพื่อนหลิน นางแพร นางบ้า ฉันจะทำเป็นได้ยังไง ฉันไม่ใช่หมอฟันนะ เอา แล้วจะเอายังไงล่ะแก ฉันไม่อยากฟันหลอนี่ แพรพัชชากระทืบเท้างอแง เมื่อเพื่อนรักทำให้ไม่ได้ ต่อมาก็มองเพื่อนด้วยสายตาฝากความหวัง งั้น แผนสองที่ฉันจะได้ฟันคืนล่ะ มีไหม ถามเท่านั้น หลินก็กรอกตาก้มหน้าลงค้นข้อมูลต่อ เขาให้เอาฟันแกไปแช่นมจืด แล้วรีบไปหาหมอฟันทันที ไปสิ ไปเลย สองสาวรีบวิ่งหานมจืดแล้วจูงมือกันออกมานอกบ้าน เพียงเพื่อพบว่า หลิน รถฉันหาย อ้าว แล้วรถแกมันหายไปไหนได้ยังไงล่ะนางแพร หลินถามแค่นั้นก็ปิดปากฉับ มองตามสายตาของเพื่อนรักที่กำลังจ้องไปยังบ้านหลังตรงข้าม แล้วอ้าปากกว้างตาโต นางแพร หลินตกใจในความเมาปลิ้นของเพื่อน จ้องบ้านฝั่งตรงข้ามตาไม่กระพริบ แกเห็นเหมือนฉันไหม หลิน เหมือนเป๊ะเลยว่ะแก ว่าแต่รถของแกไปจอดอยู่ที่บ้านตัวอย่างได้ยังไงอะ หลินอ้าปากค้างเมื่อรถพอร์เช่ของเพื่อนรักไปจอดเทียบกับเบนลี่สีดำที่บ้านตัวอย่าง ว่าแต่รถแกดูกระจอกไปเลยเนาะแพร เมื่อเทียบกับคันข้างๆ พนักงานขายคนไหนขับมาวะ ถ้าเป็นผู้ชาย ฉันจองนะ อีกครั้งที่แพรพัชชาถลึงตาใส่เพื่อน ลูกค้ามาดูบ้านไหมล่ะ แพรพัชชาที่อยู่ในสภาพโสโครก ตาดำเพราะมาสคาร่า ชุดเก่าค้างคืน หัวยุ่งฟู เดินไปทางบ้านตัวอย่าง เพื่อไปเอารถคืนอย่างลืมตัว แต่พอไปถึงครึ่งทางก็นึกขึ้นมาได้ จึงรีบจับแขนเพื่อนไว้ แป๊บนะแก เดี๋ยวฉันหิ้วน้ำปลาร้าไหแพรทองไปแจกพนักงานขายเพื่อขอขมาที่เมาจนจอดรถผิดก่อน ว่าแล้วก็วิ่งไปแบกลังปลาร้าไหแพรทองกลับมาอย่างแข็งขันและบึกบึน สมเป็นหญิงยุคใหม่ สวยและรวยมาก ไม่ต้องพึ่งพาผู้ชายให้เสียเวลา หญิงสาวแบกลัง แถมเอาเท้าที่ใส่หูหนีบ เตะประตูรั้วให้เปิดออก ไม่สนใจเพื่อนที่ทำท่าจะเปิดให้สักนิดเดียว สองสาวเห็นประตูเข้าบ้านเปิดกว้าง ก็บุกเข้าไปในตัวบ้านที่ทั้งสะอาดและหอมทันที วันนี้บ้านตัวอย่างเปลี่ยนกลิ่นใหม่หรือไง หอมกว่าเดิมเยอะเลย สวัสดี ขนุน แพรพัชชาแหกปากเรียกชื่อพนักงานขายที่ขายบ้านให้เธอ และเคยแจกอาหารแซ่บนัวให้กันบ่อยๆอย่างคุ้นเคย วันนี้เอาน้ำปลาร้ามาแจกทั้งลังเลยนะจ๊ะ เอาไว้ใส่ยำแซ่บๆนัวๆ ต้มยำ แกงส้ม ยำหอยแครงใหญ่ๆอวบๆก็ได้อยู่นะ เอ่ยเท่านั้นก็ชะงักเมื่อได้ยินเสียงกระแอมจากทางบันได